เออมีมีนี่ป่ะมี feedback ป่ะครับ อี ซี เอ็ม อ่ะมี feedback ป่ะหรือว่าธรรมดา
เฮ้ยทำไมทำไมมันซ้อนวะ
ไอ้ไอ้บิวได้ยินผมป่ะ
ทำไมคุณได้ยินผมไหมพี่
อ๋อได้ยินได้ยินแล้วครับ
เคมีมี feedback เยอะอะมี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 ครับมีมี
อี ซี เอ็ม มีมี feedback ป่ะครับ โอเคโอเคทางนั้นทางนั้นเอามาเลยก็ได้เออ
ครับ Access ซื้อไหม Access โอ้ซื้อหมดแล้วโอเค
ผมไม่ได้ซื้อแก๊สไอ้แก๊สระเบิด
โอ้โหเขามีเขามี sniper เลยอะ
โอ้คงอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นหรือเปล่า
อันนี้คุณบิวซื้อ ดี แอล ซี ป่ะครับ
ซื้อไอ้โอ้เยอะอยู่อะไรร้อยนัดอะไรพวกเนี้ยฮะ
อืม โอ้โหปืน ไอกระสุนนี่เรา
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
เฮ้ยผมผมปิดเสียงแล้วเลยครับป่ะ
เปิดมาคว้าง เปิดมาคว้างระเบิดเลยไหม โอ้ยโอ้ยแสบแสบแค่กระสุนนัดเดียวก็แสบแล้ว
แสบเลย แสบเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเสียงเข้าไมค์บอกนะผมเผลอเปิดเสียงดังเลย
<laughs> ครับ
โอเคโอเค
อ๋อไม่เป็นไร
อะไรวะกระสุนปืนนี่ใช้ดีจังเลย
ผมว่าเอาแค่พอผ่านน่าจะดีกว่านะ
<laughs> นั่นดิ
เพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยว่ะช่วงหลัง ไม่ได้บู๊นานแล้วด้วย
<laughs> โอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้โหเอาแล้วไงเอาแล้วไง เอ้าที่ผมถอดดอทออกแต่เมื่อไหร่ตายแล้ว
เอ้ากำนะ
ผมไปเอาดอทอันอื่นใส่เห็นเลยโอ้ตายตาย
เฮ้ยคอกเกอร์คอกเกอร์
โคเกอร์เจ้า
หัวใจจะวายครับขอบคุณขอบคุณ
หัวใจจะวาย
หัวใจจะวาย แม่ง มีเสียงมาปุ๊บผมหัวใจจะวายทันทีตัวเนี้ย
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกตัวรู้สึกว่ามาอีกตัวแล้วตอนนี้
มันมาเร็วจังวะ
โอ้นี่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 
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อืมหลับ
เฮ้ยเอาหมดนี่จริงดิ
เอาเท่าที่ทำได้ครับเอาไปเลย
เดเดสองนี่ตายนะเอาหมดนะ
เออจริง
day สองก็ day สองครับ มันไม่ใช่ day แรก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Cloaker อีกแล้ว Cloaker อีกแล้วได้ยินเสียงอยู่
โอ้โอ้โอ้
ระวังนะครับทุกคน
โอ้ ไปไหนกันหมดเว้ย
ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย
โอ้ โหมันยังตามมาอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ้า
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวางที่เติมพลังไว้ให้ตรงนี้นะ หน้าจอขาวดำถึงเก็บค่อยเก็บนะครับ
ครับผม
ล้มไม่เป็นไร
อืม
โอเค
ล้ม
โอเคครับ
โอ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วชิวครับชิว
ช่างมันนะครับ
อะไรวะกระสุนมันจะบดบ่อยอะไรขนาดนี้
ไอ้ปรับเป็น semi-auto ดิ ประหยัดกระสุน
เอ้ยผมก็ใช้ semi นั่นแหละแต่มันก็เอ้ยครบเกือบ
เออเคนจิเผื่อไม่รู้นะครับ เวลากด V อ่ะมันจะเป็น semi-auto ไว้ปืนอ่ะ
กดตัววีแล้วของผมของผมปรับไว้กดตัว
อ๋อผมเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนแล้ว
วี
มึงมาได้ไงวะเนี่ย
ลดลดเสียงแป๊บนึงไอ้เหี้ยเปิดเสียงซะดังเลยลืม
โอ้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  ผมว่าผมเริ่มพลาดแล้วเอาปืนสไลด์นี้มา โอ้ยโอ้ย รู้สึกว่ากระสุนมาจากทุกทิศทาง ไหนครับมันมาทางไหนอะดูฮะ ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมเปิดดู
โอ้ โอเคครับ
ดูงี้ผมว่าผมเอาร้อยนัดมาดีกว่านะ
ยิงยิงโล่ให้หน่อยครับยิงโล่ให้หน่อย
โอ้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 
เอาลาเต้นายไป
ยิงโล่ให้หน่อยโอเค thank you
ชิวแล้วชิวดาวชิวดาว
นายไม่เข้ามาวะ
โอ้โอ้โอ้ในนี้ก็เต็ม
โอ้โหโอ้
อุ้ยอุ้ย โทษทีครับช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเค thank you
Get the fuck up
หอยนี่มันตะโกนวะ
โอเคโอเคฟิวฟิวมี get up ใช่ไหมครับถ้างั้นถ้างั้น
มีมีอะมีอะ
ต้องต้องเลี้ยงดูอย่างดีเลี้ยงดูเหมือนคนในครอบครัวเลย
อ้าวแล้วคุณไม่คุณไม่มีอ่ะแล้วพี่พี่ไม่มีอ่ะ
ห้ามล้มเลย มีมีมีดูเวลก่อน
เอาตายแล้ว
<laughs> เวลยังไม่ถึง
ตายแล้ว จริงๆมันเป็น skill สำคัญนะ <laughs> แต่แล้วแต่บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแล้วแต่สไตล์
เอาทำไมไม่อัพอะลาเต้
อืมยัง up ไปไม่ถึงครับยังเวลยังไม่ถึง
เฮ้ยไม่ถึงจริงดิ
หรือไม่ก็อาจจะเอาไปใช้อย่างอื่นอะไรประมาณ นี้ใช่ไหม
skill point มันยังไม่พอยังไม่ถึงไงเออ
เออจริงๆมันน่าจะถึงไหมเนี่ย
ถึงแล้วแต่ผมมา up skill ที่สำคัญก่อนไง skill ที่ต้องต้องใช้ก่อน
แล้วแต่ แล้วแต่ว่าใช้อันไหนไงฮะ แล้วแต่ว่าใช้อันไหนถ้าเราคิดว่าอันอื่นสำคัญกว่าก็อัพอันอื่นก่อนอะไรอย่างนี้ รู้สึกเดี๋ยวจะเริ่มโดนล้อมหน้าล้อมหลัง
เรื่องกระสุนนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะมีปัญหาเรื่องเลือดมากกว่า
เอ่อผมจะมีปัญหาเรื่องกระสุนนี่แหละ
ค่อยๆดิเต็มที่หัวครับจะช่วยได้เยอะ
<laughs> ปืนที่ผมเอามามันดันเป็นปืนอันนี้สิ
โอ้ย
โอ้เดี๋ยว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 
โอเคโอเค
โอ้โหเอาผมซวยแล้วไง โดนซะเอง
เคนจิช่วยเลยช่วยเลย
โอ้ยโอ้ย เร็วฮะเร็ว
คนดูชอบได้เห็นเราทรมานครับ
<laughs>
ว่า ใจจะวายจริงๆทุกครั้งที่มีคนลงเพราะมันมีแค่สามคนผมปิดบอทไว้ด้วย
อ้าวแล้วไม่เปิดบอร์ดอ่ะ
โอ้ยบอท บอทบางทีก็ช่วยไม่ไหวนะ
บอทมันไอ้บูลโดเซอร์ครับบูลโดเซอร์ผมว่ารีบเถอะบูลโดเซอร์มา
ไอ้บูเซอร์ผมผมจัดการเอง เดี๋ยวนะเก็บไอ้ตัวจีริสจอยลอยให้ผมก่อนอ่าอ่าอ่า เอาอีกแล้วเหรอ
โอ้ชิบหายละ
เอ้า
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอเอาแล้วไงเอาแล้วไงครับ
อ้าวจบแล้วงี้
เอา
เอ้า
ปัดโถ ได้บรรลุตอนเดียวกันอีกเออ
เอ้ยเอาไว้เอาไว้ใจเย็นพวกเรา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนละเดี๋ยวผมเอาร้อยนัดมาแทนอย่างนี้ไม่ไหวอย่างนี้
เมื่อกี้เมื่อเมื่อเมื่อกี้คุณใส่ชุดอะไรมา สูทเหรอ
เมื่อกี้รู้สึกว่าโดนล้อมจากข้างหลังมาแล้วเลยล้ม
ไม่คุณใส่สูทมาป่ะเมื่อกี้
เออเมื่อกี้คุณใส่สูตรมาป่ะครับ
เออบิวเมื่อกี้ใส่สูทมาป่ะ
ใส่ใส่ใส่ผมใส่เกาะเกาะธรรมดา
อ๋อ
อ่ะ
ตัวผมไม่ชอบความเทอะทะสักเท่าไหร่
Stocks on this job. Wear a heavy jacket and carry heavier weapons. We know Hector's transports are getting hit. You'll ride in the back of the truck. Don't let the coke go anywhere.
อืม ไป
เอ้ยผมลืมซื้อตัวช่วยแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวผมช่วยช่วยซื้ออีพีเอาซื้ออะไรดีเอาหม้อ
ทำไมมันซอยอ่ะ
ซื้อให้หมดไปเลยยังไงก็เศษเศษเงินอยู่แล้วเอาเลย
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยใช่ไหม
จัดไปพวกเราเคนจิพร้อมยังพร้อมยัง
<laughs> คราวนี้ผมเอาร้อยนัดไปนะไม่รู้จะพลาดหรือเปล่า
เออดีดีดี
ทำไมมันชอบบังวะ
แอลเอ็มจีเลยครับ ใช้ แอล เอ็ม จี เลย
It's an F B I operation. No way out.
เคนจิเคนจิเป็นไงบ้างหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานกลับมาเล่น
โอ้โหแล้วพี่แกเล่นโหมดงี้เลยอ่ะ เฮ้ยผมว่าเอาแค่ แค่สามถุงพอปะ
Yourself ready to deal with them when the doors open.
เอาเอาเอาผ่านว่าใช่ไหม
เอาเอาแค่พอผ่านก็พอ เอาเอาสามอันเอาสี่อันพอนะครับเอาสี่อันพอมันเอาสี่อันผ่านครับ
ไม่รู้อะแต่แต่ปกติผมโลภ แต่ปกติผมโลภไหม
มิสเตอร์คิม add มานะครับใครวะ เดี๋ยวใคร add มาบอกผมด้วยนะครับ
โอ้ยแสบปวด
เอ้าทำไมมันหยิบไม่ได้วะ
เอาสี่ใบพอไหม
หยิบมาเยอะแล้ววะ
ใบพอครับสี่ใบพอครับ
สี่ใบเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมโดนกระสุนปริศนามันมาจากทางไหนก็ไม่รู้
โอ้โหมันโยนลงนู้นได้เลยเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วห้าใบก็พอ
ปาปาปาขึ้น
โอเคโอ
สี่ใบห้า
ขึ้นขึ้น
เคไป
ใบพอแล้ว
โอ้ย อ่ะโอ้โห
เอาเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมาจากไหน คนยิงมันอยู่ที่ใด
Hey, thanks, brother.
เออมันเอ้ยมันบั๊กแล้ววะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มันไม่มีประตู ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นายถุงแม่งนอนได้สวยวะ
เอ้างั้นไม่ไม่น่าจะใช่ตรงนี้หรือเปล่าฮะ
กระเป๋าต้องนอนได้สวยวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นเอง
อ๋อไม่มีประตูเนี่ย
โอเคโอเคไปแล้วไปเลย
โอเคโยนมาเลยโยนมาได้เลยครับ
Hey, two minutes. We have two more minutes until the pickup car. Not much
อ๋อนี่เรารู้ได้เลยเหรอ
โอ้ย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  โอเค
สองสองสามสี่ห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย taser taser โอ้
เดี๋ยวไหนไหนไหนครับ
โอเคโอเคปล่อยแล้วปล่อยแล้วมันปล่อยผมละ
โอ้ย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 เอื้อเอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยใจเย็นหน่อยดิเฮ้ย
รู้สึกว่าคน รู้สึกว่าคนที่อะไรฮะมีความดูจะมีความหวังที่สุดกับเป็นคนที่ล้มบ่อยที่สุดอะไรอย่างงี้ไหม
เอ้า เฮ้ย
เอ้า
เอากำแล้ว
โอเคโอเคเพื่อนอยู่ใกล้ๆพอดี
ทำไงไปได้ไหมเนี่ย
เอ้าเฮ้ยฆ่าตัวประกันทำไมทำ
เอ้าอย่าผมพลาดละ
เอาไว้ trade เอาไว้ trade
เดี๋ยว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 
อ่ะ
เอ้าเฮียกูลงมาทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทันบ่เนี่ย รู้สึกว่าจะไปไม่ทันนะ
มันไกลขนาดนั้นเลย
เอาเอาเอา อะไร
เฮ้ยลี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  <laughs> ลีอีกแล้วนะวะ ไม่ไม่ค่อยค่อยไม่เข้าขากันเลยวะ
รู้สึกว่าจะจะไม่รอดแล้วเกมนี้
เอ้ยทำไมทำไมไม่เข้าขากันแล้วพวกเรา
ไปแล้วไปแล้ว
จุดมันไกลไง จุดที่แล้วมันใกล้อ่ะ มันง่ายไงจุดเมื่อกี้
จุดนี้มันห่างออกห่างมาคนหนึ่งก็เลยโอ้ตาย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 
เออมันห่างมากเลย
You have thirty seconds.
โอ้
อย่าอย่า
โอ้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 เอากำ
คราวนี้หน้าหน้าขาวแล้ว
โอเคโอเค
ไปก่อนละ
เอา เอาละเหลือคนเดียวครับเจ้าของ channel ครับ เราจะมาดูเขานะ
เออ ขออีกทีขออีกทีขออีกทีคราวนี้คราวนี้ผมใจเย็นใจเย็นๆละ
ตึงตึง
เมื่อกี้เราแบกได้ เมื่อกี้เราแบกได้เกือบหมดเลยเนี่ย
แต่ตึ้งตึ้งตึ้ง
แต่แต่รอบนี้นี่แบบสี่อะไรห้าอันยังไม่รอดเลย
ใช่ <laughs>
มันไกลนะมันไกลมันไกล
We're watchdogs on this job.
ต้องใช้โชคเลยนะเกมนี้นะ
Carry heavier weapons. We know Hector's transports
เออบางทีมัน spawn มาแปลกๆอะซวยไป
the truck. Don't let the
เออมันไปเกิดแปลกแย่เลย คนดู เงียบเลย เฮ้ยเราเราไม่เล่นง่ายกว่านี้หน่อยมันไม่ดีกว่าวะ อ้าวเฮ้ย
They're pulling your truck over.
กดไปแล้ว เฮ้ยลาเต้ปิดสกายป่ะไม่ได้ปิดหรอ
Doors aren't going to hold
เปล่าเปล่าไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
เออนั่นแหละเออเปิดไว้เปิดไว้
ได้ยินได้ยินผมมาในเกมอ่ะ
Police forces out there.
เอาผมปิดไมค์มาแล้ว
Ready to defend yourselves? Return fire.
โอเค
I'm getting you a driver. You need to keep them off the coke.
ผมจะหาอะไรมาขั้นใหม่ ทันปะวะ
โอ้โห
เอากำ
อ๋อขอบคุณครับ เฮ้ยทำไมผมมาถึงตายเลยวะ ยืนรอสุดมันมา
Hold them back. I'm looking for an escape driver as we speak.
เอากำ
เอ้าไม่มีอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้วครับ
เฮ้ยมีกี่อันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนู้นเองเหมือนเดิม
หนึ่งสองสามสี่เอากำ
โยนโยนมาเลยโยนมาเลย โยนโยนไปฝั่งนู้นเลยครับ
เวละเวละ
ชิบหายอีกแล้ว
เออไปฝั่งนู้นเลยดีกว่า มาฝั่งนู้นเลยครับ
ค่อยๆมาค่อยๆมานะโอเค
โอ้ยเชี่ย
อู้หู snipe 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 ระวังนะ
กด
Two minutes till pickup car's here. Hold them back.
โห
เฮ้ย
เอาสั่งมาดิ
Watch for flanking.
โอเคเอามาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ คอกเกอร์คอกเกอร์ ผมได้ยินเสียงคอกเกอร์อยู่ระวังนะ หัวใจจะวาย
อ่าโอเค
โอเค ที่เหลือก็รอสักแป๊บหนึ่งนะ
One more minute. Pickup's almost here. Give them hell, guys. They sure intend to treat you the same way. New units are rolling in. They're bringing in armored units.
โอ้โหโอ้โหเกิดอะไรขึ้น
Don't let them get close.
คอกเกอร์อีกแล้ว ระวังนะ ได้ยินเสียงอยู่
โอ้โหโอ้โห
Okay, get the bags into the truck. He's close to that yellow crane.
ฮิวอีกแล้วช่วยด้วย
เฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นว่ะ
All right, now throw the bags into the truck.
โอ้
You need at
what
มันอยู่ตรงนู้นว่ะ
least four bags.
what
ว่าผิดอะ
รอรอรอหมดไอเซาครับถ้าอย่างงี้ รอหมดไอเซาก่อน
เอากำแล้วผม
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ต้องต้องต้องช่วยคนคนบิวก่อนนะ
อืม
บิวไปช่วยเคนจินะ อืม
โอเคครับ ไปหาลืมไหม เอ้าตกแล้ว เอามาแล้ว ไม่น่ารอดอยู่ดิ
รอหมดไอเซาก่อนนะใจเย็น
ผมทำตกไปถุงว่ะ
ๆไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Shit, we got bad cops moving in. Real bad cops.
เดี๋ยวเอาใหม่ที่รถได้เคนจิ ยังไงก็อยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว
อ๋อเออว่ามันเออมันต้องเดินกลับนะ
โอเคหมดไอเซาละไปขนกัน
เฮ้ยลงนั้นเดี๋ยววะ เออง่ายดีวะ
I was closer than I'd like, people. You earned this breather. Now it's time to work.
เอาอย่า
อุ้ยรถระเบิด คลิป คลิปแล้ว
โอ้ยมันตึงเครียดไปไหมเนี่ย เก็บได้กี่ถุงเนี่ยเรา
โอเคโอเค
What the fuck ต้องเปิดเดี๋ยววะ
รอรอหมดไอ้เซาอีกรอบครับ รอหมดไอ้เซาอีกรอบ
เฮ้ยนี่เราคือต้องนี่คือเราต้องเจาะประตูเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดินอ้อมไปก็ได้เดี๋ยวรอหมดไอ้เซาก่อน
อ้าวครับโอเค
ใจเย็นใจเย็น จอประตูโหดเกิน
นานเกินนะ
นานไปนานไป เขาเกิดด้านหน้าเราครับระวัง
<laughs> คุณแข้งบอกตำรวจมาทั้งหมู่บ้านเลยวะ
เชียร์แม่งอ้อมหลังเรา
เพ เพเดมันก็เงี้ยครับ มันโคตรเยอะตำรวจ ยิ่งเล่นยากๆด้วยโอ้ย มันไม่ยากไปหน่อยวะผมคิด เอาเราจะเดินอ้อมไม่ใช่เหรอ คุณบิวก็ซ่อมก็ซ่อมไอ้สว่านเฉยแล้ว
ไม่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 เดี๋ยว ฟอกเกอร์นะใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยคุณลาเต้มันชี้ไม่ได้เหรอชี้ไอ้นั่นอ๋อนี่ไง
เย็นเย็นรอไอ้เท้าหมดก็เดี๋ยวเราก็ผ่านได้แล้ว
เอาเหรอ
จะนานสักหน่อยอ่ะ
อุ้ย สวยแล้วสวยแล้ว นอนเลยกู
เดี๋ยวผมช่วย
อ๋อช็อตช็อต
ผมช่วยบิวก่อน
นี่ผมโดนอะไรโดนจับวะ
บิวบิวช่วยเคนจิที
อันนี้ผม อู้ อืมตำรวจธรรมดาเข้ามา
โอเคโอเค ใจเย็นนะพวกเรารอรอหมดไอ้เซาก่อน
เดี๋ยวมันไม่หมดจริงๆเหรอ
มีหมดมีหมดเห็นข้างบนว่าที่เป็นตัวเป็นตัวสอนเหลืองๆวิ่งวิ่งอยู่เห็นปะ มุมบนด้านด้านเออมุมบนจอด้านขวา
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเดี๋ยวมันจะหมดเว้ย
แล้วแล้วคือมันขนเงินพวกเราไปไหนเอ้ยมันขนไอ้
จะหายไป
ไอ้โค้กเราไปไหนแล้วเนี่ยไอ้โค้ก โอ้ยลาเต้อือหือ เฮ้ยมันตะโกนใส่เพื่อนได้เรื่อยๆเลยเหรอ
เรื่อยๆเรื่อย
โอ้โห มันจำเป็นจริงๆนะ อ้าวชิบหายแล้ว เออเดี๋ยวผมช่วยเอง
Thanks, brother.
เออทำไมคุณบิวงี้ เงียบเร็ว โอ้ ภาพเป็นลูกน้ำเอ๊ะไงวะ ตอนนี้ปกตินะครับภาพเท่าที่ผมดูในเฟรม หรือเปล่าเอ่ย ใครดูไม่ปกติบอกนะ
ๆโอเคทั้งหมดละพวกเรารีบเติมพลังก่อนครับตรงนี้ตรงนี้
เป็นลูกน้ำ ให้ผมดูปกติดีนะ
เติมพลังก่อนที่รถอ่ะ เอ้าผมหยิบไปแล้วนี่หว่าโทษที
หึ ไปไหนนะ
โอเคโอเคผมหยิบไปแล้ว
ไปไหนนะอะไรลาเต้อะไรนะเมื่อกี้
รีบรีบวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมไปเลยวิ่งอ้อมไปเลยวิ่งอ้อมเลย
วิ่งอ้อมเลย ตำรวจมันขนไปไม่ใช่เราเก็บไปหรอกเมื่อกี้
ไม่เราเราโยนเราโยนข้ามไปแล้วไง
โอ้โอ้
เราโยนข้ามกำแพงไปแล้วไงเออแค่เดินอ้อมอย่างเดียว
แล้วเดี๋ยวมันจะมาอีกใช่ไหมไอ้ไอ้เซาอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เชี่ย โอ้ยจำโดนได้ไงวะ โดน Splinter Cell จัดการ ขอบคุณครับ
Okay, that's one bag down. We need at least three more.
ผมโยนขึ้นไปแล้ว
โห
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งใส่ใส่ที โอเค เคลียร์ถนนเลยพวกเรา
Okay, gentlemen, another bag and Hector's end is covered.
โอเคบิวจากนั้นพวกเราเคลียร์ถนนกัน
อ๋อภาพมันอาจจะแตกๆนะครับ รู้สึกภาพมันจะแตกๆเหมือนกันนะ
เคลียร์ถนนที่เคลียร์ถนนที่
Resolution มากขึ้นเนาะ โอ้ยมันกระตุกไม่หว่าเพิ่งสังเกตจำว่าถ่ายไปตั้งนาน
Hot. He's gonna need some protection.
คือว่าผมลืมเช็คเลย โอ้ตายตาย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจบอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปปรับให้ภาพมันดีขึ้น ถึงว่าทำไมก็ไม่อะไรวะ
Escape just drove in. You ready?
มันกระตุกไม่หว่า
โอเครถมาแล้วเคนจิไปเถอะ
ไหนวะ
กลางถนนกลางถนน
โอ้ ชักเลยจะไป เย้เย้เอา แหม โอ้ย
เป็นไงบ้างเคนจิหลังจากที่ไม่ได้กลับมาเล่นนาน
เชี่ย มาเล่นอะไรโอคิววะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออผมไม่ได้ยินเสียงบิวเลยเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้ละ
เออคุณบิวเกิดอะไรขึ้นวะ